วางรากฐานเพื่ออนาคตที่มั่นคงของลูก ตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกลมหายใจของเขาก็คือความสุขของคุณ คุณรู้ไหมว่าการเริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้ลูกตั้งแต่วันนี้ก็คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของพวกเขานะครับ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า เรามาดูตัวอย่างนะครับว่าเด็กชายแรบบิทอายุศูนย์ปีทำทุนประกันหนึ่งล้านบาทนะเบี้ยที่ออมเนี่ยนะปีหนึ่งก็ตก หนึ่งแสนสามหมื่น นะ หกพัน บาทนะครับนะนี่เริ่มทำตั้งแต่เกิดเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแบบนี้เนี่ยมันเป็นการวางแผนที่สุดยอดมากๆนะวางแผนเพื่ออนาคตของลูกที่เยี่ยมยอดเลยทีเดียวล่ะครับเรามาดูผลตอบแทนที่นะได้รับนะครับเอ่อทันทีที่เราเริ่มโปรเจกต์นี้นะครับก็จะมีเงินคืนนะครับนะตั้งแต่ปีที่หนึ่งนะครับนะถึงปีที่สี่สิบห้านี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันหนึ่งล้านบาทนี่ก็จะเท่ากับ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ลองคิดดูว่าคืนปีละ สองหมื่น ไปถึง สี่สิบห้า ครั้งนะครับก็เป็นเงินทั้งหมด เก้าแสน บาทนะครับเป็นเงินทั้งหมด เก้าแสน บาทนะตัวแรกในตัวที่สองครับก็จะคืนเงินตั้งแต่อายุ สี่สิบหก ปีถึง ห้าสิบห้า ปีเนี่ยนะอายุ ห้าสิบห้า ตรงนี้เนี่ยนะก็เท่ากับคืนมาปีละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปอีกนะทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาทนะ สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบห้า ก็ตกประมาณ สิบ ปีนะก็ตรงนี้เป็น สิบ ครั้งนะครับโทษที สิบ นะก็ตกทั้งหมดเงินเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทครับนะแล้วมาดูเงินคืนที่จะคืนในปีที่อายุ ห้าสิบหก ถึง หกสิบ เนี่ยปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ตก สามหมื่น นะตรงนี้ ห้าสิบหก ถึง หกสิบ ก็ ห้า ห้า ครั้งก็ตกเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับเมื่ออายุ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ ปีนะตรงนี้แหละครับคืนมาปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุน หนึ่งล้านบาทก็ปีละ หนึ่งแสน คูณ สิบ ปีก็เป็นเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับก็ไม่น้อยนะครับคืนมา หนึ่งล้านบาททีนี้พอมาดูเมื่อเงินอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบ ปีสิครับนะคืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของล้านหนึ่งก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ สิบ สิบ ครั้งก็คือ หนึ่งล้านห้าแสน บาทครับ มาดูเงินคืนในตอนอายุที่ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับ คืนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ของล้านก็ตก สองแสน บาทนะ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเก้า คือ เก้า ครั้ง เก้า ปี ก็ตกเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสน บาท พอครบ เก้าสิบ ปีครับ ก็คืนทุนมา หนึ่ง ล้านบาทนะ ทำล้านบาทก็คืนทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาทมาเลยนะ ก็เป็นเงิน หนึ่ง ล้าน ทั้งหมดโปรเจกต์นี้รวมเป็นผลประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ หกล้านหกแสนบาทครับ หกล้านหกแสนบาทที่เราออมมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งครับ สิบห้า ครั้ง ครั้งหนึ่งตก หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท เป็นเงิน สองล้านสี่หมื่น บาท นะ ก็จะมีส่วนต่างอยู่ สี่ล้านห้าแสนหกหมื่น บาทนะ ก็เรามาดูส่วนต่างสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนต่างก็คือนะ ทั้งหมดเนี่ย สองล้านสี่หมื่น บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สองร้อยยี่สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ครับ นะที่ผมอยากจะ ขออนุญาตในการเพิ่มเติมนะครับ ให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า เราออมเงินให้ลูกแบบนี้เนี่ยครับ ตั้งแต่นะ เริ่มต้นเลยมีเงินคืนตลอด นะ แต่เราก็ส่งแค่ สิบห้า ครั้งนะ เราเก็บเงินให้ลูกแค่ สิบห้า ครั้ง แต่นั่นหมายถึงว่าเราวางทรัพย์สินไว้ให้ลูกเนี่ย วางมรดกไว้ให้ลูกเนี่ย วางบำนาญไว้ให้ลูกเนี่ย ไปถึงตลอดเลยนะครับ ตลอดอายุของเขาเลยนะ ซึ่งเขาจะจำเลยนะว่าพ่อแม่ทำไว้ให้เขาแบบนี้ เช่นว่าผมยกตัวอย่างนะ พอคนอายุ หกสิบเนี่ย หกสิบ อ่า ช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็ได้รับเงินเดือนจากรัฐบาล แต่แบบนี้ปั๊บเนี่ยได้คืนมาเป็นเงิน หนึ่ง ล้านบาท หนึ่ง ล้านบาทเนี่ย หารด้วยสิบ หารด้วย สิบ ปีก็ปี ปีละ หนึ่งแสน หนึ่งแสน หารด้วย สิบสอง ก็เดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับ เป็นบำนาญ ภาครัฐเนี่ย หกสิบ ปีขึ้นไปรับเดือนละ หกร้อย บาทนะ พออายุ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบ เนี่ยรับอีกนะ แสนห้านะ แสนห้าต่อปีนะ สิบ ปีก็ล้านห้า แสนห้าต่อปีก็หารด้วย สิบสอง ก็ตกประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แสดงว่าคนสูงอายุยิ่งสูงอายุ ยิ่งมีเงินเพิ่มขึ้นนะครับ แบบนี้สุดยอดเลยนะครับ นี่ทำให้ลูกแล้วมัน มันยาวเลย ก็มีความรู้สึกว่านะ พ่อแม่เก็บเงินทีเดียวหนัก สิบห้า ครั้ง แต่ลูกของเขาได้รับยาวไปจนตลอดชีวิตเลยทีเดียว นี่คือ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า นะครับ ไม่ว่าลูกเนี่ย จะเลือกเส้นทางไหนในชีวิตนะครับ คุณมั่นใจได้เลยว่าเขาจะมั่นคงนะรองรับทุกช่วงเวลาเลยทีเดียวด้วยแผนที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ นะไม่ว่าลูกจะยังไงลูกก็ได้รับนี่เห็นไหมคุณดูความสุขของลูกๆสิครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเขาเติบโตขึ้นมานะเพราะว่าอนาคตของลูกเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้กับ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า นะครับ ก็ คนที่มีลูกคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับวางแผนให้ลูกตั้งแต่วันนี้นะครับกับ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า Rabbit ประกันชีวิตติดตัวติดต่อตัวแทนของเรานะหรือนะทักมานะครับเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ โอเคนั่นคือเด็กใช่ไหมครับเอาแล้วถ้าไม่ใช่เด็กล่ะครับเรามาดูผู้ใหญ่กัน นะครับ ผู้ใหญ่ผมตีว่าคุณสมมติว่าคุณกระต่ายเนี่ยนะครับอายุสามสิบห้าปี นะ ทำทุนประกันหนึ่งล้านบาทเบี้ยก็ต่างจากเด็กนิดหนึ่งนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทต่อปี เก็บแค่สิบห้าปี นะครับ อ้าว เงินคืนตั้งแต่อายุ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า สองเปอร์เซ็นต์ ครับ สองหมื่น คูณไปสิบปีนะครับทั้งหมด สองแสน บาท พออายุสี่สิบหกถึงห้าสิบห้าคืนปีละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองหมื่นห้าพัน บาทคูณสิบปีก็คือ สองแสนห้าหมื่น บาท พออายุห้าสิบหกถึงหกสิบปีนะครับคืนมีปีละ สามเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น คูณห้าครั้งก็ตกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พออายุหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบปีละครับนะ คืนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเท่ากับ หนึ่งแสน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนหนึ่งล้านก็ หนึ่งแสน คูณสิบปีก็คือเป็นเงินหนึ่งล้านบาท อายุเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบครับ คืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสนห้านะปีละแสนห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของล้านก็แสนห้าคูณสิบปีสิบครั้งก็คือเป็นเงินล้านห้า แต่พออายุแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเก้า คืนมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนล้านก็ สองแสน เก้าครั้งก็ตกประมาณล้านแปดแสนบาท ปีสุดท้ายนะครับ อายุเก้าสิบ คืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินหนึ่งล้านเป็นเงินหนึ่งล้านบาทรวมได้ผลประโยชน์ทั้งสิ้น ห้าล้านเก้าแสนบาทครับเบี้ยที่ส่งไปห้า สิบห้าครั้งนะครับก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทรวมแล้วทั้งหมด สองแสนเก้าหมื่น มีส่วนต่างอยู่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไรครับ นี่คือแผนที่สุดยอดมากนะครับนะแผนที่เยี่ยมยอดมากลองนึกภาพว่าคนอายุหกสิบเอ็ด หกสิบปีเนี่ย รับของรัฐบาลหกร้อยบาท และแบบนี้เนี่ยนะใครที่ทำแบบนี้ตั้งแต่ตอนหนุ่มๆไม่ต้องกังวลว่าลูกจะไม่ดูแล หรือลูกบางคนเขาอาจจะไม่พร้อมเพราะเขาก็มีภาระของเขา นะก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับกับพ่อแม่ที่ ได้วางแบบนี้เพราะมีเงินเพิ่มขึ้นทุกปีเลยครับ นะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีเงินบำนาญเพิ่มขึ้นนะครับป้องกันอัตราเงินเฟ้อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือแผน Smart Wellness เก้าสิบ ทับสิบห้า จาก Rabbit ประกันชีวิตนะครับนะ เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าวางแผนให้ลูกหรือวางแผนให้กับตัวเองนะครับ นะ ก็